เรื่องที่หลายคนไม่รู้ ทำไมชาญณรงค์ยิงประตูใส่เมืองทองได้ แต่ไม่ดีใจ พามาคลายข้อสงสัยกันว่า ทำไมกองกลางดาวรุ่งของฉลามชลถึงต้องยกมือไหว้แฟนบอลเมืองทองในสนาม หลังยิงประตูได้ ควันหลงหลังศึกรีโว่ไทยลีก 2022-2023 นัดที่ 6 เกมศึก Thailand กลาซิโก ที่ฉลามชลชลบุรี FC บุกไปถล่มเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดถึงถิ่นทันเดอร์โดมสเตเดียมไปอย่างขาดลอย 5-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 17 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจที่แฟนๆที่ได้ติดตามรับชมเกมนี้ที่สนามรวมถึงการถ่ายทอดสดมีความสงสัยกับจังหวะยิงขึ้นนำ 2-0 ของชาญณรงค์ พรหมศรีแก้ว กองกลางดาวรุ่งวัย 21 ปี ของทัพฉลามชลชลบุรี FC ทำไมเจ้าตัวถึงต้องยกมือไหว้ขอโทษแฟนบอลเจ้าถิ่น เหตุผลเพราะเจ้าหนึ่งเริ่มต้นการค้าแข้งครั้งแรก โดยการเป็นหนึ่งในเด็กฝึกอะคาเดมี่ของเมืองทองยูไนเต็ดมาก่อน ในช่วงฤดูกาล 2012-2017 โดยมีคาร์ลอส รูบิโอ ซานเชส โค้ชชาวสเปนของทีมเยาวชนสมัยนั้น ถือเป็นผู้ที่เริ่มปลุกปั้นเขามา เคยพาทีมคว้าแชมป์ในระดับฟุตบอลเยาวชนมาแล้วหลายรายการ ก่อนที่จะย้ายมาเติบโตกับชลบุรี FC และสามารถขึ้นสู่ชุดใหญ่ และแจ้งเกิดบนเวทีไทยลีกได้สำเร็จเป็นเกมที่เขาได้มีโอกาสลงสนามพบกับทีมเก่า ที่เคยให้โอกาสได้เรียนรู้ และก็สามารถทำประตูใส่พวกเขาได้ครั้งแรก แต่ชาญณรงค์ไม่แสดงอาการดีใจ พร้อมยกมือไหว้ขอโทษแฟนๆในสนาม ก่อนพาฉลามชลเก็บ 3 คะแนนออกมาได้สำเร็จ จากวันเริ่มต้นครั้งแรกกับทีมหนึ่ง
ที่
และเติบโตกับอีกทีมหนึ่ง เรียกว่าทั้งสองทีมคือผู้มอบโอกาสให้แก่เด็กหนุ่มเลือดเนื้อเชื้อไขจังหวัดยโสธรที่เดินทางมาหาความฝันในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างแท้จริง
ชาว
และแจ้งเกิดเต็มตัว สามารถก้าวขึ้นมาติดทีมชาติไทย ซึ่งเป็นความฝันสูงสุดของนักเตะไทยหลายๆคนปรารถนาจะต้องทำให้ได้
คน
และล่าสุดเจ้าหนึ่งเพิ่งมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดลุยศึกคิงคัพครั้งที่ 48